มาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก Work hard and grind มาตั้งแต่เด็ก
ค่ะก็สวัสดีค่ะก่อนแรกนะคะ Tsunari ก็เป็นศิลปินนะคะ เป็นนักร้องนักแต่งเพลง แล้วก็เป็นแรปเปอร์นะคะ ก็เป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็ทรินิดาดค่ะ มาจากโคราชบ้านเองเด้อสู
Grind มาตั้งแต่เด็กลมลุกมาก็ตั้งแต่เด็กผ่านมาเป็นเมสซี่โคราช
เป็นชื่อจริงของ Tsunari เนาะก็เป็นแบบเป็นชื่อกลางของ Tsunari เนาะแรกเริ่มเลยคือ Tsunari ก็จะเป็นการสะกดแบบ S U N A R E E เหมือนคุณแม่สุนารีราชสีมาเนาะแต่ว่าช่วงต้นปี ยี่สิบยี่สิบเนี่ยค่ะคือ Tsunari มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเริ่มเราอยากจะเริ่มต้นใหม่ บวกกับคำว่าสุนารีนะคะคำว่าสุแปลว่าสวยนารีแปลว่าผู้หญิงนะคะคือผู้หญิงสวย แล้วก็คำว่าสึนามิก็เป็นเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเป็นคลื่นที่มันทำลายล้าง แต่ว่าเราใช้คำว่าสุนารีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามมามาบวกกับคลื่นเนาะก็คือมันก็มันก็เหมือนแบบกลายเป็นว่าเราได้เริ่มต้นเราได้เข้ามา take over ด้วยความสวยงามด้วยความแบบว่า positive energy นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเบื้องหลังความหมายของชื่อ Tsunari ที่ Tsunari แบบว่าคิดเพิ่มเติม remix เอาเอง
ทะลุแสงเวลาไปโคราชก็ไปอาบแดดแรงๆ
ถ้าจะใช้คำว่าคำเดียวเลยใช่ไหมคะ กล้าแล้วกันค่ะคำว่ากล้าที่เป็นคำแรกที่ขึ้นมาในหัวคำว่ากล้าค่ะ คือความกล้าของ Tsunari นั่นก็คือกล้าที่จะแบบทำตามความฝันแล้วก็มาตายเอาดาบหน้า book ตั๋วมาที่ย้ายมาใช้ชีวิตที่ลอนดอนคนเดียวเลยค่ะ คือกล้าแบบไม่กลัว แล้วก็ just following my dreams ถามว่ากลัวไหมคะ ใช้คำว่ากลัวมันก็อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่คำที่ถูกสำหรับ Tsunari นะถ้าโดยรวมแล้ว Tsunari รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่า Tsunari ชอบความท้าทาย ชอบออกจากคอม comfort zone ตัวเองชอบที่จะแบบไปลองทำใหม่ๆ คือได้ไม่ได้ เราต้องทำให้ได้ มากน้อยแค่ไหน คือเราจะต้องแบบว่าโอเค เราจะต้องไปถึงจุดใดจุดหนึ่งค่ะ สิ่งที่ทำให้ Tsunari ยังผลักดันมาถึงปัจจุบันนั้นก็คือแบบตอนเด็กๆ Tsunari แบบเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อายแล้วก็ค่อนข้างเงียบแล้วบวกกับโดนล้อใช่ไหมคะ แล้วพอวันหนึ่งเราได้แบบเหมือน express กับคนรอบข้างว่าเนี่ยเราอยากจะเป็นนักร้องนะเราอยากจะเป็นศิลปิน เราอยากจะเอาจริงเอาจังในด้านนี้ แต่ว่าคนรอบข้างก็มักที่จะมีคอมเมนต์ว่าเออเนี่ยเราฝันไกลเกินตัวนะเราเรา confident เกินไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกลุคอย่าง Tsunari อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วพอ Tsunari ได้ฟังอะไรที่มันอย่างเงี้ยได้ฟังว่าเออมัน impossible นะ Tsunari ก็จะใช้ negativity ทั้งหลายเอามาเป็นแรงผลักดันแรงผลักเคลื่อนของตัวเอง อีกอย่างหนึ่ง Tsunari คิดว่ามันก็มีคนหลาย ๆ คนที่มีความฝันที่คล้าย ๆ กับ Tsunari แล้วเขาอยากจะเดินตามความฝันเขาอยากจะก้าวออกไป แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ confident ไม่พร้อม แต่ว่า Tsunari อยากจะบอกว่าเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้นะ แล้ว Tsunari ก็เป็นเหมือนตัว proof ว่าเนี่ย Tsunari ทำได้ you ก็ทำได้เหมือนกัน ขอให้แบบเชื่อตัวเอง แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกทุกอย่างที่ทำค่ะ คือ Tsunari ก็จะโดนบูลลี่หนักแบบว่าเรียกชื่อแบบไม่น่ารักอะน้องดำ .com อ้วนดำอะไรหมีแพนด้าหมีใหญ่หมียักษ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Tsunari ไม่เคยไม่เคยพบปะกับการบูลลี่ในชีวิตมาก่อนจนถึงตอนที่ย้ายมาเรียนไทยอะค่ะ ถามว่า down ไหมคะปีแรก down มากมัน down จนแบบมันทำร้าย confidence ของ Tsunari แล้วจนแบบตัวเองแบบว่ากลายเป็นคนหงุมหงิมไปประมาณสักสองสามปีได้เลยมั้ง แล้วแบบไม่กล้าที่จะทำอะไร แต่ Tsunari ก็เหมือนแบบเจอจุด breakthrough ของ Tsunari อะตอนอายุสิบสามมั้งคะที่แบบฉันจะไม่ฉันจะไม่สน ฉันจะไม่แคร์ฉันจะพุ่งจบไม่ฟังแล้วไม่ยอม สิ่งที่ Tsunari สามารถแนะนำได้ตอนนี้นะคะ ก็คือถ้าให้พูดตามตรงจากใจเลยก็คือแบบอยากจะพูดว่าเสียงนกเสียงกาอย่าไปฟังเลยค่ะ อย่าให้คำพวกนี้มันมาทำร้ายเรา มันมากระทบเรานะคะ คือใช่เราอาจจะเสียใจได้ แต่ว่าเรามีชีวิตหนึ่งแล้วอะเราเรามาโฟกัสในเรื่องที่มันดีในเรื่องที่ positive ดีกว่า เราใช้เรื่องแย่ๆเนี่ยให้มันเป็นเหมือนแรงผลักดันในการที่จะเป็นกำลังใจในสิ่งที่เราจะทำดีกว่า แล้วเราก็พูดตัวเองว่าเนี่ย ถึงแม้ว่า you ล้อ you ล้อเราเนี่ย แต่ว่าฉันไม่แคร์ ฉันมีเต็มไปด้วยพลังบวก
มันไม่เคย easy ใครบอกว่าเส้นทางไม่ easy lonely แต่คนฝันก็ต้องได้สิ ก็ไม่สนพวกกี่แพ้เพราะกู crazy ตั้งแต่เด็กไม่มีใคร believe in me แค่นั้นล้อคนนั้นแกล้งเพราะกู black sheep มันก็ pain but this is what made me yes it made me I'm a trophy หลาย
ตามด้วยเพลงที่มันเป็นแนวแนว drill นะคะ drill ยู เค แล้วบวกผสมผสานกับการเราการที่ Tsunari เอาเครื่องดนตรีอีสานเนาะเข้ามาผสมผสานกัน คือใช่ Tsunari อาจจะเล่าเรื่องถึงเรื่องตัวเองตอนเด็กๆมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าอีก point หนึ่งที่ Tsunari อยากจะอยากจะพูดถึงอยากจะเล่าเรื่องก็คือ อยากที่จะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับ fighter สำหรับนักสู้ทุกๆคนที่แบบว่ากำลังประสบกับปัญหาอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรอ่ะคือแบบ Tsunari เป็นแบบเหมือนเขียนเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจว่าเนี่ยถ้า you เป็นนักสู้ you you ต้อง you ต้องผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ แล้วก็อีก message หนึ่งนั่นก็คือว่า Tsunari ได้พูดถึงความภูมิใจที่ตัวเองแบบว่าเป็นเด็กอีสานเนาะก็คือ rep rep my city โคราชคือแบบว่าแย่ฉันเป็นลูกหลานย่าโมเด้อ
Cover magazine to flex on these bitches Better me die but to know that I made it.
เกิดสู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก work hard grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมาก็ตั้งแต่เด็กความแบบเป็นมา city โคราช city โคราชมาจากอีสาน เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็ก I'm a boss bitch ตั้งแต่เด็กเอ้ย <laughs> ก็ ก็ก็ฮุกนี้นะคะ เป็นเป็นฮุกที่แบบอยากจะเพิ่ม อยากจะให้พลัง อยากจะเป็นกำลังใจให้กับให้ทุกๆคนอะไฟ fighter นักสู้ทุกๆคนนะคะ แล้วใช่ชีวิตเราแต่ละคนมันก็แบบมันก็จังหวะช่วงชีวิตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วชีวิตเราก็แบบเราไม่ได้แบบว่าสบายไม่ได้แบบว่าเออเขาเรียกว่าเส้นทางโรยไปด้วยกุหลาบอะไรอย่างนี้ตลอดก็คือมันก็มีล้มลุกคลุกคลานขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ว่าตราบใดที่เราแบบเรายัง keep focus แล้วก็ keep positive นะคะ เราก็จะต้องทำให้มันผ่านพ้นได้ดีที่สุดค่ะ
มาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก Work hard and grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมาก็ตั้งแต่เด็ก พามาเป็นมา city โคราช city โคราชมาจากอีสาน เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็ก I'm a boss bitch ตั้งแต่เด็ก เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก Work hard and grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมาก็ตั้งแต่เด็ก
ก็ก็ Tsunari ก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเจอเรื่องเรื่องที่อาจจะแบบว่าเออทำให้แบบว่า you uncomfortable นะคะ Tsunari อยากจะให้กำลังใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนอยากจะส่งพลังใจ อยากจะส่งกำลังใจบวกๆไปให้ทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่มีความฝันนะคะ แต่ว่าไม่กล้า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เชื่อมั่นในตัวเอง Tsunari จะบอกว่า just you know do it นะคะโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำนะคะ แล้วเราก็ตั้งใจนะคะ อย่าไปมองคนอื่นอย่าวอกแวกนะคะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากภายในเราก่อน แล้วถ้าข้างในเราอะ soul เราอะมัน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 เต็มร้อยแล้ว ทุกอย่างมันก็จะไปตามที่เราวางแผนค่ะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เด้อ
แม่สุดฤทธิ์
ก็ Tsunari ตอนนี้ก็กำลังทำ อี พี อยู่เนาะ ก็เป็น อี พี แรกของชีวิตเลย ก็ไม่อยากจะแบบบอกมากเกินไปว่าเป็น อี พี แนวไหน แต่บอกได้อย่างเดียวว่ามันแซ่บมาก มันแซ่บมาก แล้วเราก็มีอาจจะมีเอ่อ featuring กับศิลปินไทยคนนึงเนาะ ก็ต้องติดตามดูด้วย แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเอออยากร่วมนารีแกง ครอบครัวเราเปิด welcome you all the time นะคะ เข้าร่วมเป็นนารีแกงได้นะคะค่ะ ก็สามารถติดตาม Tsunari ได้ทางทุกโซเชียลนะคะ YouTube Facebook um, Instagram TikTok นะคะ ที่ Tsunari นะสะกด T S U N A R I หนึ่งตัวเด้อ นารีแกง ก็ Tsunari ก็ไม่มีอะไรมาก คืออยากจะบอก อยากจะมอบความรักแบบร้อยเท่าพันเท่าที่แบบว่าทุกคนส่งมา คืออยากจะส่งมอบความรักกลับไปให้ทุกคน แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่แบบเออคอยสนับสนุนนารีมาโดยตลอด แล้วคอยแบบมาพูดคุยคอยให้กำลังใจบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันฟังเพลงของยูทุกวันเลยเนี่ยเฮ้ยคุณยายยังฟังเพลงเต้นดึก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 เลยเฮ้ยแบบดีใจมากแล้วขอบคุณมากที่เราได้ร่วมเจอนี้นี้ด้วยกัน แล้วก็หวังว่าเราจะได้แบบว่าเออร่วมทางด้วยกันไปอีกนานเด้อ
อีสาน เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็ก I'm a boss bitch ตั้งแต่เด็ก เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก